โอเคครับ นี่ก็เสร็จไปอีกหนึ่งตัวนะครับแอร์นี่ครับของ Natural นะครับนี่ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU อาการรั่วนะครับ รั่ว คือว่ารั่วแบบ ช่างบอยไม่ได้ว่านะรั่วไปหาช่างมาแล้ว บอกไปหามาตั้งหลายช่างแล้ว ช่างเขาทำไม่ได้เขาว่าอย่างนั้น ทำไม่ได้นะครับเขาว่าทำไม่ได้เขาก็เลยติดต่อมาหาช่างบอย อันนี้มาจากอยุธยาเขาว่าอยู่แถววังน้อยเขาว่าอย่างนั้นนะ มาเองเลยนี่ครับมาหาช่างบอยก็เลยทำตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ถามว่ารั่วไหมรั่วรั่วเยอะเลยแหละตัวนี้ รั่วแต่มันรั่วเป็นตามดนะครับ ไม่ได้รั่วแบบ เป็นรูใหญ่ รั่วเป็นตามดเลย <coughs> ออกปิ๊บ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 ก็เลยต้องตัดแผงข้างในนะครับ ตัดแล้วก็ ไล่เชื่อมจนหมดนะครับ เอาจนแบบไม่มีรอยรั่วออกมา นี่ครับก็เสร็จแล้วส่งงานตัวนี้เป็น สี่ร้อยสิบ นะครับเนี่ย <coughs> ดูตอนนี้เปิดนี่ครับยี่สิบสี่ นี่ครับยี่สิบสี่องศาแต่ได้นี่ครับเห็นไหม สิบเอ็ดองศาเนาะเย็นเจี๊ยบเลย แต่ตัวนี้เป็นบอร์ดแปลงนะครับ บอร์ดเหมือนที่ช่างบอยเคยทำแต่นี้เขาแปลงมาแล้วตัวนี้ปรับ speed ไม่ได้นะครับ ช่างบอยดูบอร์ดข้างในแล้วเขาปรับ speed ไม่ได้ตัวเนี้ย <coughs> มีแค่ speed เดียว ตัวนี้ ก็นี่ครับโอเค จบเรียบร้อยนะครับ จะปิดงานนี่ครับกระแส ตอนนี้อากาศมันร้อนเนาะมันก็เลยขึ้น ห้าจุดเก้า แต่จริงๆอ่ะเขาจะอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยส่งงานลูกค้านะครับ ใครสนใจติดต่อช่างบอยได้เลยครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์ add ไลน์ไม่ได้นะครับ แล้วโทรมาหาช่างบอยดีกว่า add ไม่ได้ ตอนนี้จะบอกว่าเพื่อนเต็ม เดี๋ยวช่างบอยลบเพื่อนก่อนนะครับ ใครที่จะ add ไลน์ช่างบอยนะครับ add ไม่ได้ โทรหาช่างบอยอย่างเดียวเลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ add ไลน์ไม่ได้นะครับ ย้ำ add ไลน์ไม่ได้ โทรได้อย่างเดียวนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่มาดูน้ำข้างหลัง นี่ครับ นี่น้ำข้างหลังไหลปกตินะครับนี่ติ๋ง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 ปกติ เดี๋ยวลองไว้ก่อน นี่ นี่ลองน้ำไว้ก่อน นี่ครับ เปิด test ตั้งแต่เติมน้ำยาเสร็จก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เปิด test แล้วเรียบร้อยนี่ครับ โอเคครับ สนใจติดต่อช่างบอยได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย เอ้ย add ไม่ได้ขอโทษขอโทษ add ไม่ได้ add ไม่ได้นะครับ add ไม่ได้ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วย กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็รอรับชมคลิปต่อไป ช่างบอยไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนู่นงาน นี่ครับรื้อกองไว้เต็มเลยครับนู่นในกระมังอีก นู่น นู่นก็อีกนู่นครับ มีอีกเต็มหมดเลยครับในงานช่างบอย ถ้าใครจะมาเอาเลยไม่ได้นะครับ ต้องมาทิ้งไว้ให้ช่างบอยก่อนนะครับ เพราะว่าช่างบอยทำไม่ทันนะครับ นี่โอเคครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย อันนี้ก็ตามนั้นเลยครับ รับจบทุกอาการนะครับ จะบอร์ดเสียบอร์ดไหม้บอร์ดพังแอร์ไม่เย็น นะครับรั่วทำไม่ได้มาหาช่างบอย เดี๋ยวช่างบอยจัดให้รับจบทุกอาการครับ นี่ครับ โอเค ติดต่อช่างบอยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ